การประยุกต์ใช้ THALAD Model ในการบริหารสถานศึกษาและการนิเทศติดตาม T Target Setting การกำหนดเป้าหมาย การกำหนดเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ เป้าหมายเชิงคุณภาพ และเป้าหมายการพัฒนาในแต่ละปีการศึกษาอย่างชัดเจน โดยสอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น วาระแห่งปี ฟื้นฟู ดูแล พลิกโฉมการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รวมถึงบริบท สภาพปัญหา ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาและชุมชน H Handling Resources การบริหารทรัพยากร การบริหารทรัพยากรเป็นภารกิจสำคัญที่สนับสนุนให้การดำเนินงานของสถานศึกษา บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาการศึกษา การจัดสรรทรัพยากรทางการศึกษาอย่างเหมาะสม ครอบคลุมทั้งด้านบุคลากร งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ สื่อ เทคโนโลยี ตลอดจนแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน A Action Planning วางแผนปฏิบัติการ เป็นกระบวนการบริหารจัดการที่สำคัญลำดับต้น ซึ่งช่วยให้สถานศึกษาสามารถขับเคลื่อนเป้าหมาย ยุทธศาสตร์ และนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม L Leading and Execution นำและดำเนินการ บริหารงานโดยใช้การมีส่วนร่วม สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการพัฒนา พร้อมทั้งกำกับติดตามการดำเนินงานตามแผน เช่น การนิเทศภายในตามรอบระยะเวลา การเยี่ยมชั้นเรียน การสังเกตการณ์กิจกรรมการเรียนรู้ และการประเมินผล A Assessment and Improvement ประเมินผลและปรับปรุง จัดระบบการประเมินผลการดำเนินงานในทุกระดับ เช่น การประเมินแผนพัฒนาสถานศึกษา การประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน การประเมินผลการจัดกิจกรรมของครู พร้อมทั้งนำผลการประเมินมาใช้ในการสะท้อนกลับ และปรับปรุงแผนงานให้เหมาะสมต่อบริบทที่เปลี่ยนแปลง D Decision and Development ตัดสินใจและพัฒนา ใช้ผลการประเมินจากขั้นตอนก่อนหน้ามาเป็นฐานข้อมูลในการตัดสินใจเชิงบริหาร เช่น การปรับเปลี่ยนนโยบายการเรียนการสอน การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครูเป็นรายบุคคล รวมถึงการวางแผนพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพทั้งในระดับผลลัพธ์และผลกระทบ